หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์กุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ผู้มีพลังพิเศษนะครับนี่ ไปรับผักผลไม้จากญาติโยมนะครับอำเภอน้ำยืนนะครับนี่ น้ำยืนที่เดียวอยู่บ่ครับหรือที่อื่นน้ำนี่
ไปทั้งหมดสี่
สี่อำเภอ
สี่สี่ที่ครับ
สี่ที่ด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างเนาะ โยมบ้านโยมแก้วตาโยม
เจ้าครับผมไม่รู้ชื่อ
นะครับโยมตุ้ยนะครับนี่ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยนี่นะครับผู้จะให้ข้อมูลนะครับไปที่ไหนมาบ้างครับเนี่ย
อ๋อไปน้ำยืนเสร็จแล้วไปกันทรลักษ์
เอาไปอำเภอน้ำยืนก่อน
เอ่อ เสร็จแล้วก็ผ่านไปทางเอ่อ
กันทะลัก
กันทรลักษ์ไปเบญจลักษ์ต่อ
เบญจลักษ์อีก
สุดท้ายแล้วก็เดินทางจากเบญจลักษ์เข้ามา เอ่อ โนนคูนสำโรง
โนนคูนสำโรงเอ๊ะมันกี่อำเภอแล้วครับเนี่ย
อุบล
อุบล <laughs> พูดง่ายๆคือไปจังหวัดอุบลก็แล้วกันนะครับ <laughs> เด้อนะครับขอโทษขอไปให้ข้อมูลก็ถามเอาตรงนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับนี่เอา กล้วยไม้นี่เพิ่นไม่เฮ็ดภัตตาหารบ่นี่ <laughs>
ไม่ได้พิเศษเพิ่นไม่ได้หรอก
อันนี้ไม่ต้นหยังนี่เฮ้ยนี่เฮ้ย
ต้นเอ่อเอ่อยังเนาะเอ่อยังอ่ะ เอ
หยัง
เอ่อ
ไม่รู้ชื่อนะครับดูแต่ต้นมันนะครับนี่
ช้างว่านหางช้าง
ว่านหางช้าง
ชื่อสิยัง
เด้อนะครับ
เพชรหึง
โอ้ ขออนุญาตขึ้นไปถ่ายภาพนิดหนึ่งนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่จะมายกช่วยครูบาอาจารย์นะครับมาถ่ายภาพนะครับเนี่ย ปาด นะครับกล้วยนะครับมะละกอมะละกามะละเกนะครับ นี่นะครับนี่ อันมะละกอนี่มาแต่หม่องใดครับนี่ฮะ เสร็จเลย <laughs> นะครับผู้ให้ข้อมูลอยู่ที่หนึ่งนะครับผลไม้อยู่ที่หนึ่ง มะละกอนี่มาแต่หม่องใดครับ
อาจารย์มาลงมะละกอมาจากไหน
มะละกอมาแต่ไสครับนี่ครับ บ้านปูเชื่อม บ้านปูเชื่อมสังสนานะครับ ปูเชื่อมมะละกอนี่มาแต่บ้านไหนก็ฮือ โอ้บ้านมหาราชกับบ้านแสงเจริญนะครับบ้านหลวงปู่เชื่อมนู่นนะครับนี่ มะละกอสุกนะครับนี่ กล้วยไข่นะครับนี่ ฟัก โอ้ยหลายอย่างมากประการนะครับเด้อ ญาติโยมเขามีกุศลศรัทธานะครับนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงตาไปฉลองศรัทธาแล้วก็ถวายผลไม้มานะครับเป็นกล้วยเป็นหลายอย่างมากประการนะครับนอกจากนั้น หลวงปู่อุบลหลวงปู่เชื่อมนะครับ ไปรับจากญาติโยมมาหลายที่ด้วยกันนะครับก่อนที่จะถึงบุญกฐินวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะได้ไปห้อยไว้ตามต้นไม้นะครับเป็นบริวารกฐินนะครับนี่ อัญเชิญนางตานีนะครับ นี่นะครับนี่มาทั้งต้นเลยนะครับนางตานีนะครับ พญาตานีนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดบ้านโกบอนะครับ <laughs> อันนี้ว่าถือว่าเลยนี่ โอ้ยขอลงไปก็เด้อ นะครับไม่ได้ทำงานแต่คนอื่นมาถ่ายภาพนี่มัน กะเก้อกังเกิงนะครับ นี่นะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับเนี่ย จะคนหือโยมแม่เมียวผู้เดียวนี่บ่ โชเฟอร์คนเดียวเนาะ นะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อคนเดียวนะครับ เด้อ ผู้ช่วยพยาบาลนะครับเนี่ย น้องชายของหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับพ่อเยวีนี่เนาะนี่เนาะ ตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่โชเฟอร์ที่หล่อที่สุดของวัดบ้านกบอนะครับเนี่ย สองร้อยเด้อค่าย่องเด้อ นี่นะครับครูบาอาจารย์ที่ไปนำเอาผักผลไม้นะครับมาร่วมบุญกฐินนะครับอันนี้ก็จะมาร่วมบุญกฐินมื้อนี้ <laughs> นะครับคนทวงก็ทวงไปทุกอย่างนะครับ เด้อนะครับโยมเขา โยมเขาตั้งใจนะครับ
ตั้งเพิ่นเพิ่นเอ่อเอ่อตั้งปวารณาไว้ทุกปี
มีกุ ภาวนาไปทุกปีบ่ครับ นะครับโยมเขามีกุศลศรัทธาก็เลยปรารถนาไว้นะครับในช่วงบุญกฐินนะครับให้ไปรับเอาผักผลไม้นะครับ มีศรัทธานะครับแต่ว่าไม่มีพาหนะที่จะนำมาถวาย <laughs> นะครับพอดีทางวัดนะครับมีรถหกล้อสารพัดประโยชน์นะครับใช้ได้ทุกงานทุกอย่างนะครับนี่ เด้อนะครับก็เลยไปรับเอาผลไม้นะครับ หลวงปู่เชื่อมหลวงปู่พระมหาอุบลนะครับพร้อมทีมงานนี่นะครับนี่พระหนุ่มของวัดบ้านโกบอนะครับ <laughs> โอ้ยบอกมองนี่มันบอกไปบ่ได้มันเจ็บท้อง <laughs> นะครับประท้วงคนอื่น <laughs> ขำอยู่นะครับนี่ นะครับ เนื่องจากอยู่เป็นฆราวาสนานปีนะครับก็เลยสร้างบารมีไว้เยอะนะครับพอมาบวชแล้วก็เลยเป็นบุญพิเศษนะครับมีความคุ้นเคยกับญาติพี่น้องนะครับ มีสวนไร่ทุเรียนนะครับ ได้ยังเนี่ยเหรอ มี
สวนอะไรมังคุด ทุเรียนมังคุด
มังคุดลองกองเงาะ นะครับทุกอย่างนะครับนี่กล้วยหอมนะครับกล้วยไข่นะครับนี่ หลายอย่างมากประการมะละกอมะละกามะละเกนะครับ สุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับนำต้นกล้วยมาด้วยนะครับนางตานีนะครับ <laughs> มาทำบริวารกฐินนะครับ จะประดับประดาไว้ที่หน้าอุโบสถการประเรียนวัดบ้านโกบอนะครับนี่ เด้อนะครับหลังจากถวายกฐินแล้วนะครับญาติโยมที่มาร่วมงานกฐินนะครับก็สามารถรับประทานได้นะครับแต่ต้องให้ถวายก่อนนะครับ ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แจกแจกญาติโยมนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ได้เจริญพุทธมนต์อธิษฐานจิตเรียบร้อยนะครับ เป็นบุญพิเศษนะครับนี่ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์วัดบ้านโกบอนี่นะครับ นะครับ ว่าจะไปบันทึกเสียงแหล่พิเศษอยู่นะครับนี่ มือใดพร้อมครับ
เมื่อหนาเนาะพระอาจารย์เนาะ
มือนี้มือนี้บ่ได้ดอกเตียม
เสียงบ่ได้พระอาจารย์
เอามืออื่นสร้างสรรค์เนาะ เอาอุโบสถโลดเนาะ เอาโบสถ์โลดซะ ผมสิยกธรรมาสน์มาหลังตั้งแล้วก็เอาเป็นทางการโลด
ขึ้นเลย
แม่นนั่งถึงธรรมาสน์แล้วจับใบล้านพร้อมโลดเนาะ นะครับ เอาเป็นทางการที่นึงแล้วก็จังสิไปตัดตัวเอาที่หลังเอาดอกว่าซั่น นะครับแล บุญคุณแม่นะครับนี่ บ่บ่บ่ผมว่ามันบ่เป็นทางการครับผมสิเอาให้ขึ้นทางการนี่ผมสิอาราธนาเองครับ <laughs> เด้อนะครับแลพระคุณแม่นะครับ เสียงนี่ดังไปถึงพรหมโลกเลยนะครับถ้าเปิดดังนะครับ เด้อ เป็นบุญกฐินของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับวันที่ห้าวันที่หกนะครับ
ทำนี่บ่ต้องใส่บ่ต้องซื้อเลยให้เขามาเอาอย่างนี้
เนาะ ครับมะละกอมะพร้าวนะครับผู้ใดใครก็ตามนะครับปรารถนาจะร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับงานบุญกฐินสามัคคีนะครับวันที่ห้าวันที่หกเด้อ มีมะละกอมีกล้วยมีอ้อยนะครับโดยเฉพาะอ้อยเด้อยังขาดอยู่นะครับ อ้อยลำสวยๆนะครับนี่ อยู่เฮืองหลังข้าวบัว ยังไม่พอนะครับต้องการประมาณสักสองรถสิบล้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอแต่เพียงตั้งอกตั้งใจนะครับเป็นบริวารกฐินร่วมกันนะครับเหมือนนายตินบาลนะครับ ไม่มีทรัพย์สมบัติอย่างอื่นก็เอาผ้าตัวเองไปขายนะครับ ได้ของมาน้อยๆนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลเป็นบริวารยังได้อานิสงส์นะครับเหลือประมาณนะครับนับประมาณไม่ได้นะครับนี่ อันนี้เราก็เหมือนกันนะครับ มีมะพร้าว น้ำหอมก็ดีไม่น้ำหอมก็ดีนะครับมะละกอ กล้วยนะครับ ขนุนก็ได้นะครับ กล้วยก็ได้ทุกอย่างนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ เด้องานกฐินสามัคคีที่วัดบ้านโกบอนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หลวงปู่เชื่อมนะครับ พร้อมด้วยหลวงปู่พระมหาอุบลนี่นะครับพร้อมทีมงานนะครับ นำเอารถหกล้อนะครับไปรับเอาผักผลไม้นะครับของญาติของโยมส่วนมากเป็นผลไม้นะครับ จากหลายที่ด้วยกันนะครับ มาร่วมบุญกฐินที่วัดบ้านกบอนะครับญาติโยมเขามีกุศลศรัทธานะครับแต่ขาดพาหนะที่จะนำมานะครับ หน่อกล้วยด้วยเนาะ เด้อหน่อกล้วยด้วยนะครับ ของเงินโยมเหมือนแก้วตานะบ่ โยมตุยโยมตุ้ยเด้เนาะโยมแก้วตานะครับที่กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตาไปฉลองศรัทธานะครับ พันหน่อกล้วยนะครับพิเศษนะครับนี่ อันนี้สงสัยจะเป็นกล้วยไข่นะครับนี่ เด้อมาร่วมบุญกฐินที่วัดบ้านกบอนะผู้ใดใครก็ตามนะครับปรารถนา <laughs> สาธุอนุโมทนานะครับหนึ่งต้นขยายไปมากมายนะครับบุญพิเศษนะครับผู้ใดเด้อปรารถนาจะมาร่วมบุญกุศลนะครับ นำเอาบริวารกฐินจะเป็นต้นไม้ต้นกล้วยนี่นะครับมะพร้าวก็ได้มะละกอก็ได้นะครับ ขนุนก็ได้นะครับอ้อยก็ได้นะครับมาร่วม กฐินสามัคคีที่วัดบ้านกบยังรอรับอยู่นะครับ จะไปประดับประดาตกแต่งไว้ที่หน้าอุโบสถการประเรียนนะครับหลังจากถวายกฐินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะแจกแก่ญาติโยมนะครับ ตลอดถึงครูบาอาจารย์ญาติโยมนะครับให้ได้ บุญด้วยกันนะครับบุญพิเศษนะครับแต่ว่าต้องทำพิธีก่อนนะครับ
เขือนแล้วข้าวเขือนแล้วข้าวอ้อยไหม
เด้อ นะครับถ้าเป็นไปได้นี่แขวนทั้งเครือเลยจะสวยมากเลยนะครับ เด้อบริเวณด้านหน้าอุโบสถการประเรียนวัดบ้านเก่าบ่อนะครับจะได้ประดับประดาเป็นบริวารกฐินนะครับผู้ใดมีกล้วยมีอ้อยนะครับมีขนุนมีมะพร้าวนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลได้นะครับ ตามอัธยาศัยนะครับร่วมบุญด้วยกันเหมือนนายตินบาลนะครับแม้จะไม่มีทรัพย์มากแต่ว่านะครับมาร่วมเป็นบริวารกฐินทำบุญนะครับก็เลยได้อานิสงส์พิเศษนะครับนัตถิจิตเตปสันนัมหิอัปปกานามทักษิณานะครับ เมื่อใจเลื่อมใสใจศรัทธานะทักษิณาทานนะครับจะชื่อว่าน้อยนั้นไม่มีนะครับถือว่านับประมาณมิได้นะครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ โอ้ยังไม่เสร็จนะครับยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ขอขอโทษขออภัยนะครับ อันต้นต้นกล้วยนี่มันจะมองได้ครับต้นกล้วยนี่ฮึ
มองเดียวกัน
โยมมันสวนโยมแก้วตามครับ ทั้งต้นมันและก็ หน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยนี่พันธุ์ใดหน่อฮึ กล้วยไข่กับกล้วยหอมบ่
แต่ว่าก็หอมทองครับ
โอ้ น้ำว่ากับหอมทองนะครับนี่นะครับ แม่ นะครับ ถ้าไม่ปลูกที่วัดก็แจกญาติโยมไปปลูกนะครับผลมันจะได้กลับมาที่วัดอีกนะครับ <laughs> โอ้ยังเยอะอยู่นะครับฟักทองก็มีนะครับนี่ นี่นะครับที่อยู่ด้านข้างนี่นะครับหน่อกล้วยนะครับนี่ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์วัดบ้านโกบอนะครับนี่ ช่วยกันยกลงมานะครับ เดี๋ยวยังเหลือเยอะอยู่ว่าจะหยุดถ่ายนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับนี่ กล้วยอ้อยซอยปีนี่เนาะโบราณเพิ่นว่า ขาดปีบ่นี่ฮะ กล้วยอ้อยสร้อยปรีนะครับ นางตานีเข้ามานะครับนี่ มาทั้งเครือเลยนะครับถวายทั้งเครือนะครับนี่ เด้อ วันที่ห้าที่หกนะครับ ทอดวันที่หกนะครับกฐินสามัคคีวัดบ้านกบอนะครับมีหมากภูด้วยนะครับขาดแต่บุรีนะครับนี่ <laughs> อาจารย์สันติชัยนะครับมหาใหม่เลยไม่ค่อยเหนื่อยนะครับเนี่ย นะครับรับทุนมาใหม่ๆนะครับเนี่ย ห้าหมื่นหมูครับเฮ้อ <laughs> นะครับสี่ล้านกีบนะครับ เด้อ รับทุนมาใหม่ๆนะครับ อยู่กันไปกันมาแป๊บเดียวนะครับกลายเป็นมหาแล้วนะครับเนี่ย พระมหาสันติชัยพระมหาอุบลนะครับพระมหาอภิชาติอีกรูปหนึ่งผู้ใดครับเฮ้อ สามบ่ มหาอภิสิทธิ์นี่เป็นปริญญาธรรมแปดประโยคนะครับกำลังจะเป็นนะครับ เด้อ นะครับนี่หนอกล้วยนะครับ นี่นี่มหาอำนวยนะครับอาจารย์มหาอำนวยนะครับถ้าไม่หยุดนี่เป็นประโยคเก้าแล้วนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ มหาเสถียรนะครับลืมไปนะครับ อาจารย์มหาเสถียรนะครับ หลวงปู่เชื่อมนี้ถ้าไม่หยุดก็เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ถวงแต่คนอื่นอยู่เรื่อยนะครับ เออ นะครับโยม ตุ้ยโยมแก้วตานะครับมีสวนกล้วยนะครับก็เลยนำเอาหน่อกล้วยเนี่ยนะครับมาถวายเพื่อจะได้ขยายพันธุ์นะครับ เผยแผ่นะครับขยายพันธุ์กล้วยพิเศษนะครับ บักฮุ่งสุกตัวนี้ นี่นะครับนี่โอ้ ฟักทอง หน่วยบักใหญ่เลยหน่อยเนาะข้าวสารบ่ครับ นะครับว่าจะหยุดถ่ายแต่ยังเยอะอยู่นะครับนี่ หน่อกล้วยนะครับเก็บไว้ข้างๆนี่นะครับ ห่วยบ้วนเป็นร้อยบ่ครับนี่
ครับเป็นเป็นร้อยแล้วครับ
เป็นร้อยนะครับนึกว่าน้อยๆนะครับนี่ เด้อสามารถไปปลูกได้เลยนะครับไม่ได้ทำบุญมาเฉพาะลูกมันเท่านั้นนะครับยังทำด้วยหน่อกล้วยนะครับเพื่อจะได้ไปขยายพันธุ์นะครับ เหลือจากปลูกที่วัดก็จะแจกญาติโยมนะครับ แจกญาติแจกโยมไปปลูกที่บ้านนะครับ พอออกลูกออกผลแล้วผลก็จะมาที่วัดนะครับ <laughs> ผู้ช่วยวีนะครับ ผู้ช่วยวีนี่นามสกุลยังเฮือนี่เฮือ อันซื้อจริงซื้อว่าวีอยู่บ่นี่ นัทณัฐวุฒิแม่นบ่เฮือ ณัฐวุฒิแสงชาตินะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านแสนสุขนี่นะครับเป็นโชเฟอร์นะครับโชเฟอร์หนุ่มที่สุดของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนะครับ ถ้ามาคนเดียวนี่หนุ่มที่สุดนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นะครับช่วยยกนะครับ เดินงานทุกอย่างนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับส่วนมากก็จะเป็นพระนะครับช่วยกัน นะครับค่าภัตตาหารต่างๆญาติโยมถวายมานะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับมอบให้พระอาจารย์พระครูใบดีกานุเพียรนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีแล้วก็ นะครับนำมาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับสิบห้าวันไปครั้งนะครับครั้งละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ สิบห้าวันไปครั้งครั้งละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับพวกปลาพวกเนื้อ ผักผลไม้นะครับบางทีก็มีญาติโยมนะครับผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับนำเอา นะครับผักผลไม้มาเข้าที่โรงครัวนะครับจะมีตู้แช่นะครับเก็บไว้นะครับ จากนั้นก็นำมา ปรุงเป็นภัตตาหารนะครับแม่ขาวแม่ชีนะครับเป็นคนปรุงนะครับ ส่วนญาติโยมที่ครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตแล้วตามมาจังหันที่วัดนะครับก็จะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับนี่ เด้อนี่นะครับ จนได้วางไว้ข้างนอกนี่นะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับจำพรรษาด้วยกันร้อยเจ็ดรูปนะครับแม่ขาวแม่ชี สี่สิบกว่าชีวิตนะครับสามเณรหนึ่งรูปนะครับ แต่ว่าพอออกพรรษานะครับเสร็จงานกฐินแล้วครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาแต่ไกลนะครับมาปฏิบัติธรรมจำพรรษา อยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับก็จะได้กลับไปสู่อาวาสถานที่อยู่ของตัวเองนะครับครูบาอาจารย์ที่อยู่ไกลนะครับ มีความประสงค์จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมชำระศีลนะครับก็จะเดินทางมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับมีมาแล้วนะครับ มาแล้วตั้งแต่วันออกพรรษาแรกๆนู่นนะครับ ครูบาอาจารย์เดินทางมา ขอความเมตตาจากคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับขอปริวาสนะครับคณะสงฆ์ก็เมตตา สวดนะครับปริวาสให้นะครับเนี่ย หน่อเนื้อนะครับหน่อเนื้อเชื้อไขของกล้วยนะครับเนี่ย กล้วยพันธุ์พิเศษนะครับ
มันจะอยู่มันจะอยู่ที่คนก็ได้เนี่ยสมมติคนส่งให้
นะครับ โยม ตุ้ยนะครับโยมแก้วตานะครับมีสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยแล้วก็ เป็นไร่เลยนะครับ ปกติก็จะจำหน่ายนะครับกล้วยแล้วก็หน่อกล้วยนะครับแต่วันนี้นะครับนำมาทำบุญที่วัดบ้านกบนะครับแต่ว่าญาติโยมเขาไม่มีพาหนะนะครับที่จะมาส่งนะครับก็เลยขอความเมตตาคณะสงฆ์วัดบ้านกบนะครับให้นำเอารถหกล้อนี่นะครับ ไปนำมา เข้ามาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับจากนั้นหลวงปู่เชื่อมนะครับ หลวงปู่อุบลนะครับหลวงปู่พระมหาอุบลนะครับ ก็นำพาญาติโยมนะครับเตรียม <coughs> ผลไม้นะครับพวกกล้วยพวกต่างๆนะครับรอ ไว้นะครับก็เลยนำรถไปรับนะครับ มารวมกันที่ โรงครัวนี่นะครับจากนั้นก็จะนำไปแขวนนะครับตรงหน้าอุโบสถการประเรียนเพื่อเป็นบริวารกฐินนะครับตามโบราณอาจารย์นะครับที่เคยทำมานะครับ แต่ว่ากฐินจริงๆเป็นผ้านะครับส่วนบริวารนี่ นะครับ มีของทั่วไปนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนเราถ้ามีแต่ผ้าอย่างเดียวมันก็อยู่ไม่ได้นะครับมันต้องมีอย่างอื่นประกอบนะครับ โอ้ย นะครับสงสัยจะนั่งผิดที่แล้วนะครับนี่ ผู้ช่วยณัฐวุฒินะครับนี่ ณัฐวุฒิแสงชาตินี่เนาะ แสงกล้านะครับจะเปลี่ยนนามสกุลให้ใหม่แล้วนะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อของวัดบ้านกบอนนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นโชเฟอร์นะครับนำนะครับ ครูบาอาจารย์ไปรับนะครับผักผลไม้จากญาติโยมนี่สาธุขออนุโมทนาเด้อญาติโยมที่ถวายผักผลไม้นะครับมาร่วมบุญกฐินที่วัดบ้านกบอขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ